เยโฮวาห์นามยิ่งใหญ่ ตัดอย่างไรก็เป็นไปทุกถ้อยคำ ทรงเป็นอยู่ ใจชุ่มช่ำ ปากเสริฐลำนามเราเป็นซึ่งเราเป็นเมื่อใจได้รู้จึงก้มกราบลงนมัสการ นมัสการบูชา ยกย่องทั่วฟ้า ร่วมกันสรรเสริญ แสสองประกาศยกเสียงด้วยกันครับเอ้าเยโฮวาห์ยิเรพระผู้จัดเตรียม เยโฮวาห์รับฟ้าแพทย์ยิ่งใหญ่ เยโฮวาห์ชาดได้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุการ เยโฮวาห์นิสีทรงเป็นธงชัย เยโฮวาห์เอลยอนผู้สูงสุด เยโฮวาห์ชาโลมองค์สันติสุขเรานมัส การพระองค์ ให้เรายกย่องพระนามพระองค์ เยโฮวาห์ นามยิ่งใหญ่ ตัดอย่างไรก็เป็นไป
ทุกถ้อยคำทรงเป็นอยู่
ทุกคำ ยังเป็นอยู่
ใจชุ่ม
หัวใจของเรา
ประเสริฐล้ำนามเราเป็นซึ่งเราเป็นเมื่อใจได้รู้จึงก้มกราบลง นมัสการบูชา ยกย่องทั่วฟ้า ร่วมกันสรรเสริญ
แสสองประกาศพระนามพระเยซูเยโฮวาห์ยิเรพระผู้จัดเตรียมทุกอย่างเยโฮวาห์รับฟ้าแพทย์ยิ่งใหญ่ เยโฮวาห์ชาดได้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุการ เยโฮวาห์นิสีทรงเป็นธงชัย เยโฮวาห์เอลยอนผู้สูงสุด เยโฮวาห์ชาโลมองค์สันติสุขเรานมัสยกเสียงด้วยกันเอาเยโฮวาห์ยิเรพระผู้จัดเตรียมเยโฮวาห์รับฟ้าแพทย์ยิ่งใหญ่ เยโฮวาห์ชัดได้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุการ เยโฮวาห์นิสซีทรงเป็นธงชัย เยโฮวาห์เอลยอนผู้สูงสุด เยโฮวาห์ชาโลมองค์สันติสุขเรานมัสการพระองค์ ให้เราปรบมือด้วยกัน เยโฮวาห์ยิเรพาผู้จัดเตรียมเยโฮวาห์รับฟ้าแพทย์ยิ่งใหญ่ เยโฮวาห์ชัดได้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุ
การ
เยโฮวาห์นิสซีทรงเป็นธงชัย เยโฮวาห์เอลยอนผู้สูงสุด เยโฮวาห์ชาโลมองค์สันติสุข
เรานมั
ยกเสียงสุดใจเอ้าเยโฮวาห์ยิเรพาผู้จัดเตรียมเยโฮวาห์รับฟ้าแพทย์ยิ่งใหญ่ เยโฮวาห์ชาได้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุการ เยโฮวาห์นิสซีทรงเป็นธงชัย เยโฮวาห์เอลยอนผู้สูงสุด เยโฮวาห์ชาโลมองค์สันติสุขเรานมัสการพระองค์เรานมัสการพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เอเมนไหมครับ